สวัสดีครับพบกับผมหมอหยุ่นนะครับกับการอ่านดวงจากการเปิดไพ่ยิปซีนะครับคลิปนี้ก็เป็นการอ่านดวงของผู้ที่เกิดในราศีกรกฎนะครับก็ย้ำนะครับว่าเป็นชาวราศีนะครับชาวราศีกรกฎคือผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่สิบห้าสิงหาคมถึงวันที่สิบขอไปครับสิบห้ากรกฎาคมนะครับสิบห้ากรกฎาคมถึงสิบห้าสิงหาคมนะครับเป็นชาวราศีกรกฎซึ่งแบ่งตามหลักโหราศาสตร์ไทยนะครับซึ่งเป็นดวง เกี่ยวกับการงานการเงินความรักความสัมพันธ์ในช่วงวันที่หนึ่งถึงวันที่สิบห้าพฤษภาคม นี้นะครับและก็เป็นดวงกว้างๆไม่ได้เฉพาะเจาะจงเป็นดวงส่วนตัวผู้หนึ่งผู้ใดนะครับก็ขอให้เจ้าราศีกรกฎทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังนั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับให้พิจารณารับเอาแต่พลังงานบวกพลังงานดีๆนะครับเพื่อเป็นพลังเป็นกำลังใจให้กับท่านในแต่ละวันนะครับเป็นความเชื่อส่วนบุคคล ก็ขอให้คำพยากรณ์ที่ดีๆที่ได้อ่านออกมานั้นนำมาซึ่งความสำเร็จสมหวังสมปรารถนาสร้างความมั่งคั่งมั่งมีสีสุขให้กับชาวราศีกรกฎทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังในคลิปนี้นะครับ และก็อะไรที่ไม่ดีนะครับก็ปล่อยวางทิ้งไว้ในคลิปนี้อะไรที่ผิดพลาดมาก็ขออภัยมาณโอกาสนี้ด้วยขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการสนับสนุนขอบคุณทุกการรับชมรับฟังนะครับ ก็มาดูกันนะครับว่าชาวราศีกรกฎนะครับ ในช่วงวันที่หนึ่งถึง สิบห้าพฤษภาคมนี้นะครับ พลังดวงของท่านจะเป็นลักษณะใด ก็ตั้งจิตอธิษฐานขอพลังแห่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายทั้งปวงในจักรวาลนี้เทพเทวาเทวดาทั้งหลายทั้งปวงสิ่งมงคลทั้งหลายทั้งปวง โปรดได้สื่อพลังดวงผ่านมาทางไพ่ยิปซีให้พอได้อ่านได้รู้แนวทางให้กับผู้ที่เป็นเจ้าราศีกรกฎ ทุกๆท่านที่เข้ามารับชมรับฟังในคลิปนี้ด้วยเถิด ขอพลังไพ่ ใบแรกที่จะบ่งบอกถึงสภาวะความเป็นตัวตนของชาวราศีกรกฎในช่วงวันเวลา ดังกล่าวนี้ ว่าจะ เป็น ในลักษณะใด ไพ่ใบแรกที่จะ บอกถึงสภาวะความเป็นตัวตนนะครับเป็นช่วงของ ที่ท่านเรียกว่าดีที่สุดสำหรับไพ่สำรับ ของไพ่ยิปซีนะครับ The Sun ก็บ่งบอกถึงสภาวะความเจริญเติบโตรุ่งเรืองเฟื่องฟูนะครับในทุกรูปแบบไม่ว่าจะเป็นสถานการณ์ของการงานการเงินความรักความสัมพันธ์นะครับก็จะมีการพัฒนาไปในทิศทางที่ให้ความเจริญเติบโตรุ่งเรืองเฟื่องฟูนะครับก็ถือว่าไม่รู้จะบรรยายอะไรนะครับ The Sun ขึ้นมาใบแรก ให้กับชาวราศีกรกฎในช่วงวันเวลาดังกล่าวนี้นะครับเป็นช่วงที่ท่านจะ มีความสุขอุดมสมบูรณ์และก็ไพ่ที่ออกมาย้ำเติมความสุขสมบูรณ์สิบถ้วยนะครับก็บ่งบอกถึงสภาวะความอุดมสมบูรณ์นะครับในทรัพย์สินเงินทองในความสำเร็จในความรักความสัมพันธ์ที่ใช้ชีวิตคู่ด้วยความสุขสำราญเบิกบานใจในทางที่ดีนะครับที่เปี่ยมไปด้วยทรัพย์สินเงินทองเปี่ยมไปด้วยความสุขความรักความเข้าใจที่ดีต่อกันนะครับก็ ถือว่าสองใบที่เปิดออกมานะครับก็บ่งบอกถึงสภาวะความสิบเหรียญยังออกมาย้ำเติมให้กับชาวราศีกรกฎอีกนะครับสภาวะทางสังคมนะครับเปิดเส้นทางที่ดีๆนะครับให้กับชาวราศีกรกฎได้กอบโกย ผลประโยชน์ในความสำเร็จทรัพย์สินเงินทองนะครับที่จะสร้างความมั่งคั่งมั่งมีสีสุขให้กับชาวราศีกรกฎในความสำเร็จไม่ว่าท่านจะเริ่มต้นจับทำอะไรก็ตามในช่วงนี้นะครับก็จะมีความสำเร็จที่สังคมเปิดโอกาสนะครับเศรษฐกิจในปัจจุบันนี้อาจจะเปิดโอกาสให้กับชาวราศีกรกฎในการที่จะสร้างความสำเร็จที่จะนำมาซึ่งความมั่งคั่งมั่งมีสีสุขนั่นเองนะครับและก็ ไพ่ใหญ่นะครับ The Hierophant ไพ่ของสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ในครัวเรือนในบ้านของท่านในครอบครัวของท่านนะครับก็ให้การคุ้มครองให้มีความปลอดภัยในทิศทางที่ดีสนับสนุนเกื้อกูลนะครับและก็โดยที่สำคัญที่นอกเหนือจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ที่เรามองไม่เห็นแล้วนะครับก็คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เป็น มารดาบิดาของเรานั่นเองพระอรหันต์ที่สำคัญที่สุดของเราในบ้านของเรานะครับที่เป็นพลังให้การเกื้อกูลให้การสนับสนุนให้ โชคชะตาวาสนาของชาวราศีกรกฎนะครับมีความรุ่งเรืองเฟื่องฟูนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นใครที่ยังมีมารดาบิดาอยู่นะครับก็ควรที่จะดูแลนะครับหมั่นบำรุงทั้งกายใจให้มีความสุขสำราญเบิกบานใจนะครับเพื่อที่จะเป็นพลังเป็นมงคลให้กับท่านในการที่จะได้รับพลังเข้ามาเกื้อกูลเกื้อหนุนให้ท่านนั้นอยู่ดีกินดีมั่งมีสีสุขประสบความสำเร็จในการบริหารจัดการการงานธุรกิจการบริหารดำเนินชีวิตให้เปี่ยมไปด้วยความ เจริญเติบโตรุ่งเรืองนั่นเองนะครับและก็โอกาสของการเสี่ยงดวงนะครับช่วงนี้นะครับในเรื่องการเงินผลประโยชน์ผลตอบแทนเข้ามามีโอกาสที่จะทำให้ชาวราศีกรกฎนั้นคว้างรางวัลงามๆนะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ โดยเฉพาะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในครัวเรือนในบ้านของเรานะครับในบ้านของเรามาบ้านอา อาจจะเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ที่ล่วงลับไปแล้วก็ได้หรือที่สำคัญก็คือมารดาบิดาผู้เป็นพระอรหันต์ของบุตรนะครับที่พลังเกื้อกูลเกื้อหนุนสนับสนุนส่งเสริมให้ท่านคว้าในเรื่องของโชคลาภทั้งสิบเหรียญขึ้นมาทั้งเดอะโดยเฉพาะเดอะซันขึ้นมาด้วยนะครับที่จะมาเติมเต็มในการเสี่ยงดวงมีโชคมีลาภแต่ไม่ควรที่จะทุ่มเทหน้าตักนะครับหรือไม่ทุ่มเทจนเกินไป เพราะว่าถ้าดวงวาสนาของท่านจะได้นะครับมันต้องมีบางอย่างเข้ามาเสนอให้ท่านได้ซื้อไม่ต้องซื้อมากไม่ต้องเสี่ยงมากนะครับมันจะมีบางสถานการณ์ที่เข้ามาสร้างสถานการณ์ให้ท่านได้สุ่มเสี่ยงในสถานการณ์นั้นแต่การที่เราไปดิ้นรนนะครับบางสถานการณ์นั้นมีแต่ไปดิ้นรนทำให้สูญเสียเงินเสียทรัพย์สินนะครับเพราะฉะนั้น ถ้าท่านมีพลังแห่งความดวงดีในการเสี่ยงดวงนะครับท่านไม่ต้องไปต่อดิ้นรนหาที่ไหนมันจะมีบางสถานการณ์ซึ่งเราจะเห็นข่าวบ่อยๆนะครับที่อยู่ๆก็มีผู้นำมาเสนอให้ในเรื่องของการโชคลาภก้อนใหญ่ๆก้อนโตๆนำมาให้ถึงบ้านถึงเรือนชานถึงที่ด้วยซ้ำนะครับเพราะฉะนั้น ท่านพิจารณาด้วยความแจ่มชื่นเบิกบานนะครับแล้วก็ถ้ามีพลังดวงที่จะเข้ามากับท่านมันจะมันจะมีบางสถานการณ์เข้ามาทำให้ท่านได้เสี่ยงนะครับท่านไม่ต้องกังวลในสถานการณ์ต่างๆนะครับอย่าใจร้อนอย่าอุนันปันเล่นนะครับควบคุมอารมณ์ไว้ก็จะทำให้ท่านรักษาในสภาวะที่ดีนะครับอาจจะมีบางสถานการณ์ที่ทำให้ท่านนั้นใจร้อนต้องระมัดระวังด้วยนะครับในสภาวะของการบริหารการจัดการงานโดยเฉพาะท่านที่เป็นไฟแรงเพิ่งจบมาใหม่ๆเพิ่งเริ่มเข้าทำงานอันนี้ก็ต้องระมัดระวังนะครับแต่อย่างไรก็ตามท่านจะบริหารจัดการไปสู่เป้าหมายได้อย่างรวดเร็วสมหวังสมปรารถนานะครับการพัฒนาความเติบโตแปดเหรียญนะครับบ่งบอกถึงสภาวะของการ พัฒนาอย่างต่อเนื่องนะครับแล้วก็ใครที่เป็นอาริเป็นศัตรูให้กับชาวราศีกรกฎนั้นนะครับจะมาเป็นพลังให้ท่านมีการทุ่มเทมากยิ่งขึ้นนะครับยิ่งมีมารก็ยิ่งทำให้ท่านนั้นทุ่มเทนะครับเพื่อที่จะไปสู่เป้าหมายแห่งความสำเร็จเจอใครดูถูกก็ยิ่ง ลบคำสบประมาทนั้นเพื่อที่จะไปสู่ความรุ่งเรือง ก็เรียกว่ามารมาประจนเพื่อให้เรานั้นไปสู่ดินแดนแห่งความรุ่งเรืองนั่นเองนะครับแล้วก็ยกระดับความเติบโตเด็กถือเหรียญนะครับก็เป็นโอกาสดีๆในความ เติบโตสร้างโอกาสอะไรใหม่ๆเข้ามานะครับการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆก็ตามหรือบางท่านอาจจะมีสภาวะของการหุ้นส่วนใหม่นะครับที่อาจจะมีเข้ามาด้วยหรือถ้าท่านทำเพียงคนเดียวก่อนหน้านี้นะครับอาจจะมีการขยับขยายความเติบโตและก็บางทีเงินทุนของท่านไม่พอนะครับก็จะมีการระดมผู้เข้ามาร่วมหุ้นลงทุนนั่นเองนะครับมาสนับสนุนในเรื่องของการเงินให้ท่านนั้นมีเงินทุนมากยิ่งขึ้นเพื่อที่จะสร้างความเติบโตรุ่งเรืองต่อไปยกระดับความสำเร็จความเติบโตนะครับโครงการอะไรใหม่ๆที่เคยวาดหวังเอาไว้ก็มีโอกาสได้นำมาเริ่มต้นและก็พัฒนาความเติบโตต่อไปสู่ความรุ่งเรืองนะครับความสุขุมรอบคอบความที่ท่านมีหลักธรรมะมาใช้ในการบริหารในการจัดการนะครับทำให้สู่เป้าหมายแห่งความสำเร็จให้มีความแข็งแรงแข็งแกร่งนะครับไพ่ ของสิ่งศักดิ์สิทธิ์สองใบนะครับขึ้นมาในแนวเดียวกันก็บ่งบอกถึงการได้รับพลังสนับสนุนนะครับทั้ง สิ่งศักดิ์สิทธิ์ แล้วก็ผู้ที่เป็นบุปการีพระหาระหันในบ้านของเราแล้วก็ภูมิความรู้ความสามารถของท่านนะครับที่มีตั้งดั้งเดิมดั้งเดิมมาหรือที่เพิ่งเรียนรู้อะไรมาใหม่ๆหรือผู้ใหญ่ผู้หลักผู้ใหญ่ผู้รอบรู้นะครับเข้ามาชี้แนะให้คำปรึกษาให้คำแนวคิดนำทางในทิศทางที่ดีที่จะให้ท่านไปสู่เป้าหมายของความสำเร็จรุ่งเรืองสร้างความแข็งแรงแข็งแกร่งอย่างมั่นคงนะครับแล้วก็บ่งบอกนะครับในเรือนของที่เก้าบ่งบอกถึงสภาวะของการเติบโตรุ่งเรืองมากกว่าเดิมนะครับแล้วก็เป็นไปอย่าง ที่ไพ่ออกมานะครับ Wheel of Fortune คือการเปลี่ยนสภาวะ ที่เติบโตอย่างต่อเนื่องไปในทิศทางที่ดีกว่าเดิมนะครับในเรือนของที่เก้าด้วยที่เป็นบอกถึง ผนวก กันสองเด้งนะครับเรียกว่าผนวกสองเด้งในความเจริญเติบโตรุ่งเรืองมากกว่าที่เป็นมานะครับทั้งในเรือนที่เก้าแล้วก็ทั้ง Wheel of Fortune ก็บ่งบอกนะครับการพัฒนาเติบโตอย่างต่อเนื่องนะครับ แล้วก็ไพ่ไทยสำรับ The World นะครับก็ยังบ่งบอกอีก ความสำเร็จของท่านจะกอบโกยผลประโยชน์และก็ขยายตัวอย่างรวดเร็วกว้างขวางโลกทั้งใบนี้อยู่ในกำมือของชาวราศีกรกฎที่จะเก็บเกี่ยวผลประโยชน์เข้ามาด้วยความอุดมสมบูรณ์ในความสำเร็จนะครับขึ้นมา ไพ่แต่สำรับใบแรกแต่ก็อยู่ในใบที่สิบในเรือนของกรรมะการงานธุรกิจของท่านโดยเฉพาะที่มีการเติบโตขยายตัวไม่ว่าจะเป็นธุรกิจใดๆนะครับทางโลกสื่อสารออนไลน์โลกโซเชียลการท่องทัวร์การท่องเที่ยวการทำธุรกิจส่วนตัวตำแหน่งประจำที่ได้มีโอกาสเติบโตโอกาสไปรับตำแหน่งในต่างประเทศหรือในเรื่องของ ที่เกี่ยวกับ ทางด้านเกษตรกรรมอะไรก็ตามมีโอกาสส่งผลผลิตออกนอกนะครับ ถ้าอะไรที่เป็นปัญหาเดิมๆเคยสกัดกั้นนะครับทำให้ท่านนั้น ไม่เติมเต็มในเรื่องของการที่จะได้มีโชคลาภนะครับอุปสรรคนั้นท่านจะ ใช้วิธี ป้องกันนะครับสกัดกั้นอะไรที่เป็นปัญหาเดิมๆที่ทำให้ไม่เกิดความโชคไม่มีโชคลาภเข้ามาหรือไม่มีความสำเร็จเข้ามานะครับท่านจะป้องกันแล้วก็สร้างความมั่นคงให้แข็งแรงเติมเต็มให้เกิดความสมดุลในทิศทางที่ปลอดภัยนะครับแล้วก็สภาวะต่างๆนั้นของการเติมเต็มนั้นจะทำให้ท่านรื่นไหลสู่สภาพคล่องอาจจะเป็นสภาวะของความเหนื่อยสักนิดหนึ่งนะครับที่ ต้องทุ่มเทนะครับการกระยิงขาขาเดียวแต่ว่าความสำเร็จจะเข้ามาอย่างคุ้มค่าคุ้มค่าเหนื่อยนะครับในการที่จะรักษาสมดุลในความสำเร็จนั้นให้รื่นไหลต่อไปในทิศทางที่ดีนะครับขออภัยนะครับเสียงฟ้าร้องช่วงนี้ฟ้ากำลังคำรามนะครับ ฝนฟ้าทุกวัน ก็มีความเติบโตในทิศทางที่อะไรที่เป็นปัญหาให้ท่านนั้น drop down ลงไปนะครับทำให้ขาดโชคลาภในการที่จะก่อโกยผลประโยชน์ความสำเร็จลงไปบ้างก็จะกลับมาเติมเต็มสู่ความสมดุลนะครับเพราะว่าท่านจะมีการสร้างรั้วสร้างก่อคุ้มกันป้องกันแก้ไขนะครับแล้วก็ ยืนหยัดฝ่าฟันที่จะนำทั้งความรู้ความสามารถและก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์อำนวยชัยผู้หลักผู้ใหญ่ก็มาเกื้อกูลเกื้อหนุนนะครับก็ทำให้ท่านยกระดับความเติบโตอย่างต่อเนื่องในการที่มีความสำเร็จและก็ดึงดูดผลประโยชน์ผลได้รับเข้ามาเติมเต็มยกระดับเส้นทางทางการเงินสู่ความรุ่งเรืองนะครับก็ ความสำเร็จในการงานนั้นก็เกิด สำเร็จเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดียิ่งขึ้นถ้าเกิดมีปัญหานะครับปัญหาต่างๆก็จะถูกป้องกันไม่ให้กลับมาสร้างปัญหาใหม่นะครับแล้วก็สร้างโอกาสของการเดินหน้าเติบโตอย่างต่อเนื่องใส่ใจพัฒนาอะไรที่เป็นอริศัตรูนั้นจะกลายมาเป็นตัวพลังเสริมให้ท่านสู่ความสำเร็จพัฒนาความเติบโตอย่างต่อเนื่องแล้วก็เก็บเกี่ยวผลประโยชน์ทำให้เส้นทางการเงินของชาวราศีกรกฎในช่วงวันเวลาดังกล่าวนี้นะครับมีความอุดมสมบูรณ์ยกระดับความเติบโตเรื่อยๆนะครับในการเก็บเกี่ยวผลประโยชน์ผลรายรับรายได้เงินในประเทศเงินต่างประเทศนะครับที่ถูกดึงดูดมาจากความสำเร็จและก็เงินที่ได้มาจากการเสี่ยงโชคลาภนะครับหรือบางทีก็อาจจะมีคน เดินทางมาเยี่ยมมาเยียนนะครับแล้วก็นำเงินติดไม้ติดมือมาฝากนะครับมาเติมเต็มได้ด้วยนะครับอาจจะเป็นคนที่ท่านรักหรือคนที่ เคารพท่านนะครับก็อาจจะเป็นสถานการณ์ดีๆนะครับที่จะทำให้มีการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดียิ่งขึ้นตั้งความสำเร็จในเรื่องการงานธุรกิจก็ตามนะครับที่กว้างขวางขยายอาณาเขตสู่โกอินเตอร์นะครับแล้วก็เส้นทางการเงินที่มีความเติบโตนะครับก็มีเหลือเก็บเหลือใช้ด้วยความอุดมยกระดับเส้นทางการเงินเติบโตใครที่มีคู่รักคู่ครองนะครับก็เป็น พลังดวงเสริมร่วมกันนะครับในการที่จะยกระดับทางการเงินที่สร้างรายได้รายรับเข้ามาอย่างมั่นคงทั้ง คู่รักและก็ชาวราศีกรกฎเองนะครับในเรื่องรายจ่ายนั้นก็ไม่น่าจะเป็นห่วงนะครับในช่วงนี้ ท่านจะรู้จักป้องกันมากยิ่งขึ้นนะครับด้วยความเป็นก้าวไม้เท้านะครับที่การใช้การจ่ายอะไรที่ทำให้เสียความรู้สึกนั้นนะครับท่านจะมีการพิจารณาอย่างรอบคอบมากยิ่งขึ้นนะครับด้วยความเป็น The Hermit มีความสุขุมนะครับในการจะใช้จะจ่ายนั้นก็มีการพึง เรียกว่ามีการพึงคำนึงถึงความเป็นสันโดษพิจารณาคุณค่าเงินอย่างมีคุณค่ามากยิ่งขึ้นนะครับว่าเงินนั้นกว่าจะได้มาด้วยความหยาดเหงื่อแรงงานที่เหนื่อยพอสมควรนะครับเพราะว่าเมื่อกี้ป้ายที่สรุปคือสองเหรียญกระยิงขา รับสมดุลนะครับก็กว่าจะเงินลื่นไหลเข้ามานั้นก็ต้องเหนื่อยพอสมควรก็รู้จักคุณค่าทางการเงินมากขึ้นโดยความใส่ใจนะครับก็เพื่อที่จะเซฟเงินให้มีความปลอดภัยแล้วก็พัฒนายกระดับการเงินรุ่งเรืองมากยิ่งขึ้นนั่นเองบางท่านช่วงนี้นะครับจะมีโอกาสในการปิดบัญชีอะไรบางอย่างลงนะครับที่มีการผ่อนส่งชำระมาเป็นระยะระยะไม่ว่าในเรื่องของการซื้อบ้านในเรื่องของการผ่อนรถอะไรก็ตามแต่นะครับที่จะทำให้ท่านนั้นมีโอกาสปิดบัญชีนั้นลงได้เช่นกันเพราะมีเงินเข้ามามากมายด้วยความรุ่งเรืองเฟื่องฟูนะครับ ในเส้นทางของ ความรักความสัมพันธ์นะครับในช่วงนี้ของผู้ที่เป็นชาวราศีกรกฎนะครับเดือดสันขึ้นมาใบแรกก็บ่งบอกถึงสภาวะของการพัฒนาไปในทิศทางที่ดียิ่งขึ้นนะครับยกระดับความสัมพันธ์ที่อาจจะเกิดขึ้นสำหรับคนโสดนะครับที่อาจจะมีรักเข้ามาได้ด้วยสำหรับบางท่านนะครับถ้าใครที่รอความหวังในการที่จะมีรักก็มีโอกาสนะครับที่อาจจะมีใครเดินทางเข้ามาสร้างความผูกพันนะครับแล้วก็ยกระดับความสัมพันธ์นั้นให้เติบโตไปสู่เส้นทางของการใช้ชีวิตคู่ในอนาคตได้ด้วยนะครับและก็การพบรักเกิดขึ้นนี้ถ้าว่าท่านไม่สามารถดำเนินการให้สำเร็จด้วยตนเองนะครับก็อาจจะมีผู้หลักผู้ใหญ่นะครับเข้ามาช่วยเหลือเกื้อกูลมาอุปถัมภ์เพราะเห็นความเหมาะสมนะครับเข้ามาเกื้อกูลสนับสนุนให้เกิดความสำเร็จสมหวังใน ความสัมพันธ์นั้นเป็นคู่กิ่งทองใบหยกที่คู่ควรกันต่อไปนะครับส่วนบางคนก็จะอยู่ในช่วงของ ที่อาจจะเพิ่งผิดหวังความรักความสัมพันธ์มาก็ได้นะครับก่อนหน้านี้แล้วก็อยู่ในช่วงของการ ดูแลกายใจให้มีความสมดุลให้มีความเติบโตนะครับ ก็ยังอยู่แบบโสดๆที่เพิ่งผิดหวังมานั่นเองนะครับก็ยังไม่มีความรักใหม่ก็มาเสริมเพิ่มเติมอาจจะสร้างรั้วสร้างเกาะคุ้มกันนะครับเพื่อไม่ให้ตนเองได้รับอันตรายซ้ำสองนะครับ ส่วนคู่รักคู่สัมพันธ์ความรักความสัมพันธ์ในช่วงนี้นะครับก็จะมีการพัฒนามีการเติบโตมากยิ่งขึ้นกว่าเดิมนะ ยกระดับความสัมพันธ์ด้วยความใส่ใจนะครับ คู่ที่ไม่มีความหวานความโรแมนติกก็ได้รับการดูแลความรักที่เป็นแบบผู้หลักผู้ใหญ่นะครับใส่ใจในรายละเอียดในความรักความสัมพันธ์ที่เติมเต็มพลังแห่งความอบอุ่นอย่างมั่นคงกันต่อเนื่องอะไรที่เป็นอุปสรรคปัญหาเข้ามานั้นก็มีการสร้างรั้วสร้างเกาะคุ้มกันเพื่อความรักความสัมพันธ์นั้นเปลี่ยนแปลงไปในทางที่เติบโตดียิ่งขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับรักที่มีความอบอุ่นโอบกอดกันด้วยความพึงพอใจคู่ที่ไม่มีปัญหานะครับความรักความสัมพันธ์ก็มีการเดินหน้าเติบโตอย่างต่อเนื่องนะครับที่ใส่ใจมีทั้งความหวานความโรแมนติกเติมเต็มนะครับยกระดับความสัมพันธ์ที่มั่นคงมากยิ่งขึ้นใส่ใจในรายละเอียดนะครับบางคู่ก็จะมีข่าวดีในช่วงนี้นะครับในเรื่องของการตั้งครรภ์ที่จะมีทายาทเข้ามานะครับก็เป็นโอกาสดีๆถ้าใครรอคอยด้วยความหวังที่จะมีบุตรนะครับก็มีโอกาสดีที่อยากจะเข้ามาเติมเต็มไม่ได้รับข่าว การที่จะมีทายาทกันได้ในช่วงนี้ได้ด้วยนะครับนี่ก็คือภาพรวมๆนะครับใน พลังดวงของผู้ที่เกิดในราศีกรกฎนะครับช่วงวันที่ หนึ่งถึงสิบห้า พฤษภาคมนี้นะครับก็ขอให้ชาวราศีกรกฎทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับมีพลังแห่งความสำเร็จนำมาซึ่งความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์มั่งมีสีสุขนะครับแล้วก็มีความรักที่อบอุ่นมีครอบครัวที่มีความสุขมีความมั่นคงยั่งยืนนะครับขอบคุณครับ